แห้ง
ตาแห้งน้อยกว่าเยอะ
น้อยกว่าเยอะมาก หายเร็วกว่าเยอะมาก
ค่ะ
แสงกระจายน้อยกว่าเยอะมากครับ
น้อย
เรารู้ว่าอันไหนที่เป็น proven effective technology มาแต่ดั้งเดิมแล้วกับเราเหมือนอพอลโลเหยียบดวงจันทร์นะฮะก็คือมันเป็น small step but giant leap ทำให้คนรู้จัก ReLEx Smile จากไม่มีใครรู้เลยทั่วโลก
สมมติว่าเรา let's say ว่าในคนไข้ที่สายตาสั้นมาเท่าๆกัน หรือว่าสั้นเอียงมาเท่าๆกันเนี่ยคนนึงเลือกทำ ReLEx อีกคนนึงเลือกเลสิก success rate ต่างกันไหมคะ สวัสดีค่ะหมอปรางนะคะ เป็นจักษุแพทย์ที่ทำการผ่าตัดแก้ไขสายตาที่ TRSC ค่ะ วันนี้จะขอเชิญอาจารย์พิชิตนะคะ มาพูดคุยกัน
อาจารย์พิชิตนฤทธพันธ์นะครับเป็นจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการใส่เลนส์เสริม ICL ในทำผ่าตัดต้อกระจก แล้วก็การแก้ไขสายตาผิดปกติ
ก็อาจารย์ทำได้ทุกหัตถการเลยทำหลายอย่างมากๆเลยนะคะหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่มีคนถามมาค่ะ เขาบอกว่าทำไมเนี่ย TRSC เนี่ยถึงมี success rate หรือว่าความสำเร็จในการผ่าตัดมากถึง 90% ค่ะ ทีนี้ก็เลยอยากจะคุยกับอาจารย์นิดนึงว่าไอ้ความว่าสำเร็จเนี่ยมันมี definition หรือ define ว่ายังไงที่เราเรียกว่า success คะ
ครับแล้วก็จะมีมาตรฐานอยู่นะครับ นอกจากตัว safety แล้วซึ่งเราถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในการคำนึงถึงของแพทย์ที่ TRSC
คือความปลอดภัยค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วน efficacy หรือประสิทธิภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวที่วัดความสำเร็จเราอย่างหนึ่งนะครับเช่นว่าสามารถมองเห็นได้ปกติอย่างที่มาตรฐานก็คือตัว
ค่ะ
20-40 นะฮะได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
20-40
20-20 กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าดีกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
20-20 เนี่ยก็คือเวลาคนไข้มาที่ TRSC ค่ะเราก็จะมีชาร์ตให้อ่าน 20-20 คือที่เส้นแดงนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ส่วน 20-40 เนี่ยคือประมาณเส้นเหลืองนะคะ คนไข้ส่วนใหญ่ต้องการ การพึ่งพาแว่นจะอยู่ที่ประมาณ 20-40 คือประมาณเส้นเหลืองนะคะ คนบางคนหลังทำอ่านได้เล็กกว่านั้นค่ะ ใต้เส้นแดง พวกนั้นคือ 20-16 20 12.5 พวกนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ แต่ว่า definition ของ success เราก็ดูกันที่ 20-20 หรือ 20-40 ทีนี้เนี่ยปัจจัยใดๆคะที่ทำให้ส่งผลต่อ success มันขึ้นกับอะไรได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับก็คือ
ค่ะ
1 วิสัยทัศน์นะครับ
1 วิสัยทัศน์
2นะครับประสบการณ์นะอย่างแรกเลยที่บอกว่าวิสัยทัศน์ของแพทย์นะฮะ
ก็คือปัจจัยที่จะทำให้สำเร็จได้หนึ่งคือแพทย์ละแต่ไม่ใช่แพทย์อย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ละถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มันจะต้องมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมไม่งั้นแพทย์ก็เครียดเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ว่าแต่ละกลุ่มอายุ ซึ่งแต่ละกลุ่มอายุเนี่ยการตั้งค่าเลเซอร์ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะไลฟ์สไตล์ก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องอีกค่ะ
นะฮะอาชีพก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คุณจะไปรักษาคนที่มีอาชีพที่ต้องนั่งทำงานกับโต๊ะทั้งวัน กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักกีฬาอาชีพนะฮะก็ไม่เหมือนกันละนะฮะ
อือฮึ โอเคค่ะ ค่ะหรือว่าตากล้องคนที่ถ่ายรูปหรือว่าคนที่บางคนต้องใช้ลูปในการทำหรือว่าส่องเพชรส่องพลอย
นะฮะ ใช่ถูกต้อง ฮะหรือว่า
ทุกอาชีพมีความหมายนะคะ
ทันตแพทย์ที่ต้องใช้ลูกในการ
ใช่ค่ะ
ประกอบอาชีพของเขานี่ก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วการตั้งค่าเลเซอร์ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
นะการตั้ง energy ของเลเซอร์
ถูกต้องค่ะ
ก็ไม่เหมือนกันอีกนะฮะแพทย์แต่ละท่านก็จะมีตัว
อือฮึ
personalize customize ในการที่จะตั้งค่า
ใช่
energy ของเลเซอร์
ที่ไม่เท่ากัน
นะฮะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็มีการปรับค่าสำหรับคนไข้รูม่านตาเล็กรูม่านตาใหญ่มันก็มีการ customize ค่าเลเซอร์ต่างๆรวมถึงค่าสายตาบางอย่างด้วยคนไข้บางคนก่อนผ่าตัดใส่แว่นเข้มใส่แว่นอ่อนอันนี้จะเป็นผลที่ต่อการทำ energy setting หรือว่า laser setting ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ถูกต้องครับ
นี้นอกจากเรื่องของตัวประสบการณ์ของแพทย์และวิสัยทัศน์ของแพทย์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเพราะว่าเรารู้ว่าอันไหนที่เป็น
ค่ะ
proven effective technology มาแต่ดั้งเดิมแล้วเพราะว่าเดิมเนี่ยเราเป็นคนที่ทำให้เลสิกเนี่ยเป็นที่รู้จักในประเทศไทย
อือฮึ ก็คืออาจารย์เอกเทศเป็นอาจารย์คนแรกที่ implement เรื่องของเลสิก
นะครับ ถูกต้องครับ นะ ผู้ในการ แพทย์ของเรานะครับนอกจากนี้เนี่ยก็เป็นที่แรกที่เป็นผู้นำในการตั้งเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
third generation เป็นที่แรกในการตั้งเครื่องที่เป็น wavefront แล้วเป็น wavefront ที่แรกในเอเชียเลยนะครับ
เราเป็นเลสิกที่แรกเราเป็น wavefront ที่แรกในเอเชียค่ะ
ที่แรก นะแล้วก็เป็น
อือฮึ
ReLEx SMILE ที่แรกด้วยนะครับซึ่งมันเปลี่ยนมันเป็นนวัตกรรมที่เป็น
สรุป
breakthrough ครับ
ค่ะ
นะในปัจจุบันเนี่ยเราที่คนยังไม่ได้เชื่อใน LASIK Smile เราก็จะพิสูจน์ให้รู้ว่าอันนี้คือ is the way to go อันนี้คือมาตรฐานการรักษาที่มันดีกว่า
เลสิกที่เราเนี่ยน่าจะเริ่มกันมาสัก30ปีแล้วไหมคะอาจารย์
ครับก็แสนกว่าตาแล้วครับ
แสนกว่าตาค่ะส่วน
นะ
ReLEx Smile นี่10 12หรือ13ปีคะที่ทำนานนานมากค่ะ
ใช่ นะฮะ อันนั้นก็เป็น เหมือนกับเราเหมือนอพอลโลเหยียบดวงจันทร์นะฮะก็คือมันเป็น
อืม
small step but giant leap ทำให้คนรู้จัก ReLEx Smile จากไม่มีใครรู้เลยทั่วโลกนะฮะกลายมาเป็นว่าปี 2024 ปลายปีนี้เราฉลอง 10 ล้านตาทั่วโลก
อ่าค่ะ
นะ ซึ่งทาง Carl Zeiss เนี่ยก็ได้ recognize ว่า TRSC เนี่ยเป็นที่แรกที่ทำให้คนรู้จัก ReLEx Smile โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการการแพทย์คืออาจารย์เอกเทศชันซื่อเนี่ยได้ค้นคิดเครื่องมือจริงๆเราเป็นคนที่ค้นคิดเครื่องมือให้
อ่าใช่ใช่
กับการแพทย์เนี่ยหลายๆอย่างนะครับซึ่ง
อืม
นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นผู้นำขึ้นมานะฮะก็คือ่
ใช
ตัวเครื่องมือเนี่ยถูก distribute ไปทั่วโลกนะครับ
ที่เรียกว่า Chancer Resector ใช่ไหมคะ
ทาง ใช่ครับซึ่งทาง
ค่ะ
Carl Zeiss เนี่ยได้ขอลิขสิทธิ์อาจารย์เอกเทศไปทำเครื่องมืออันนี้นะฮะและใช้เป็นมาตรฐานทั่วโลกแล้วจากเดิมเนี่ยจาก
อืม
ReLEx Smile ซึ่งยุคแรกๆเนี่ยผลไม่ค่อยดีเนี่ย
อืม
กลายมาเป็นยุคที่แบบเป็นยุครุ่งเรืองที่ ผลการรักษาเนี่ยมันดีมาก
ใช่ค่ะอุปกรณ์ดีก็ทำให้การทำมันก็ smooth ได้มากขึ้น
ๆถูกต้องครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้เราก็ยังใช้กันอยู่ทุกวันเราก็ยังเป็นของที่ชอบมากใช
เราก็ยังใช้อยู่แล้วก็มีเวอร์ชันต่างๆออก่มาใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นอุปกรณ์เป็นเคล็ดลับของอาจารย์เอกเทศอันที่เราใช้กันอยู่อันเนี้ยก็ไม่ได้เป็น Chancer Dissector ธรรมดานะเป็น Chancer ที่แบบ
<laughs>
มีการแบบเขาเรียกนะ
Customize
customize อาจารย์เอกเทศเอาไปเข้าห้องลับแล้วก็จุ๊บๆๆออกมามันก็จะมีบางอย่างที่มันทำให้เราใช้ได้แบบง่ายมากขึ้นนะคะนอกจากปัจจัยของคุณหมอแล้วเรื่องของแพทย์เนี่ยมีปัจจัยอะไรอีกบ้างคะที่ส่งผลต่อ success rate หรือว่าผลการรักษาอย่างเช่นตัวคนไข้หรือว่าเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเทคโนโลยีเนี่ยอย่างที่บอกคือเรามีวิสัยทัศน์ในการที่รู้ว่าเทคโนโลยีอันไหน
อ่า อืม
work และ
work และไม่ work
work และไม่ work แล้วก็คนอันไหนควรจะ The way to go ก็คือควรจะเป็นอันนี้
ใช่ ได้ไปต่อหรือว่าไม่ได้ไปต่อ
นะฮะ ไปต่อนะฮะ
ค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีมันมีใหม่ๆมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะ
อย่างเช่น
adapt หรือ adopt ทุกอย่างมา
นะแล้วก็เทคโนโลยีที่เราเลือกเนี่ย
อืม
มักจะเป็นที่ที่คนอื่นทำตามเราแล้วล่ะว่าอันนี้คือทางการผ่าตัดที่ถูกต้องว่าเป็นทิศทางไหน
อือฮึ หมายถึงถ้าเราเลือกเนี่ยก็แปลว่ามันเราก็ค่อนข้างที่จะ
นะครับ
happy ที่จะใช้เราก็รู้สึกว่าผลของมันดี
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าเราเลือกแล้วก็เหมือนคนอื่นก็เลือกง่ายขึ้นหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
<laughs> เลือกให้แล้ว
ถูกต้องครับเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะฮะแม้กระทั่งเราเลือก
ถูกแล้ว อืม
Smile Pro เนี่ยหรือว่า Super ReLEx เนี่ยพอเราเริ่มปุ๊บทุกคนก็จะเริ่มตาม
ค่ะซึ่งเราก็ช่วยกันในการ optimize laser energy ให้จนมันค่อนข้างที่จะแบบใช้ง่าย dissect ง่ายแล้วแล้วก็ setting นี้เราก็ให้คนอื่นได้ร่วมใช้ด้วย เรื่องของเทคโนโลยีเนาะที่มีผลต่อการรักษา อย่างเช่นสมมติว่าเรา let's say ว่าในคนไข้ที่สายตาสั้นมาเท่าๆกัน หรือว่าสั้นเอียงมาเท่าๆกันเนี่ยคนนึงเลือกทำ ReLEx อีกคนนึงเลือก LASIK success rate ต่างกันไหมคะ
Success rate เนี่ย
อืม
เท่ากันนะครับ เพราะว่าเลสิกก็ยังถือว่าเป็น gold standard
อ่ะ
แต่จะต่างกัน
สิ่งที่ต่างกันคืออะไรคะอาจารย์
คือ clinical significance ตรงที่ว่าตัวโอกาสที่จะได้มากกว่าเห็น
คือ
20-20 เราพบว่าใน ReLEx เนี่ยมันสูงกว่า ตัวโอกาสคือการหายของแผลของ ReLEx ก็สูงกว่า
โอ้โหเร็วกว่าเยอะค่ะ
เร็วกว่าเยอะมากนะฮะ
อืม
corneal strength นะฮะ
corneal strength สำคัญมากค่ะ
ความแข็งแรงของกระจกตาดำเนี่ย
แต่ว่าพอมันพิสูจแล้วว่าหลังจากที่เราทำ ReLEx ไปแล้วเนี่ย corneal strength หรือว่าความแข็งแรงของกระจกตาที่เหลืออยู่เนี่ยมันดีกว่าเลสิกมากเนี่ยเป็นจุดแข็งเลยที่ทำให้
ตาแห้ง
ตาแห้งน้อยกว่าเยอะ
น้อยกว่าเยอะมาก หายเร็วกว่าเยอะมาก
ค่ะ
แสงกระจายน้อยกว่าเยอะมากครับ
น้อยมากใช่ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ regression หมายถึงว่าค่าสายตาเนี่ยหลังทำไปแล้ว ReLEx stable กว่าในขณะที่เลสิกจะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำสั้นเพิ่มได้สูงกว่า
Stable กว่า ครับ
ค่ะดังนั้นเทคโนโลยีก็สำคัญว่าเราจะเลือกอะไรแล้วอย่างอื่นนะคะปัจจัยที่มีผลต่อ success อีกนอกจากเรื่องของแพทย์แล้วเรื่องของเทคโนโลยีแล้ว
เรามีทีมที่เราเรียกว่านะ
counselor ค่ะ
counselor นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่มาช่วยงานเราว่าคนไข้มีไลฟ์สไตล์แบบไหน เรามีห้อง simulation ให้คนไข้ด้วยนะฮะว่า
อืมอืม
เขาทำกิจกรรมอะไรบ้าง วิธีไหนหรือว่าการรักษาแบบไหนที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด
อืมค่ะ
นะฮะการคนที่มีสายตายาวตามอายุเนี่ยเลือกวิธีไหนดีนะ
อืมค่ะใช่
เป็นต้น
ค่ะงั้นก็แปลว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่เรามองข้ามไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของปัจจัยที่ตัวคนไข้เอง
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็เป็นตัวกำหนด success เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนไข้ความร่วมมือตอนผ่าตัด
ใช่ครับ
รวมถึงความร่วมมือตอนที่วัดสายตาด้วยนะเพราะตอนที่วัดสายตาเนี่ยคนไข้ก็ต้อง อ่านได้มองเห็นชัดไม่ชัดต้องบอกได้นะคะรวมถึงการที่มีภาวะตาแห้งก็ทำให้การวัดสายตา
ครับ อันนั้นอยากจะเน้น
ก็คลาดเคลื่อนค่ะ
ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะ identify เรื่องตาแห้ง ให้ความสำคัญกับการ identify ตาแห้งนะครับ เพราะว่าเป็น factor สำคัญอีกอันหนึ่งของความสำเร็จของเรานะ
ค่ะและปัจจัยของคนไข้เนี่ยก็มีผล
ถูกต้องครับ
ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราเห็นคนไข้ค่ะเราก็จะต้องประเมินแล้วว่าคนนี้หนึ่งเลยอายุเป็นยังไงใช่ไหมคะอายุมากอายุน้อยเนี่ยโอกาสสำเร็จหรือว่า response ต่อตัวเลเซอร์เนี่ยก็ไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
ไลฟ์สไตล์นะคะใช้สายตาใกล้ไกลมากน้อยขนาดไหนตาแห้งมีหรือเปล่าโรคประจำตัวยาบางอย่างที่ทำให้การหายของแผลหรือการตอบสนองกับเลเซอร์ไม่ตรงไปตรงมาก็ต้องระมัดระวังนะคะมีหลายๆอย่างคือคนไข้เองก็มีตัวกำหนดเหมือนกันบางคนกระจกตาหนากระจกตาบางบางคนทำเลสิกได้บางคนทำไม่ได้บางคนเป็น ReLEx บางคนต้องไปทำเป็นตัว ICL เลนส์เสริมอันนี้ก็เป็นตัวกำหนดเหมือนกันว่าจะต้องเหมาะกับเทคโนโลยีไหนหรือว่า success มันจะเป็นยังไงต่อไปในแง่ของคนไข้รวมถึงโรคร่วมอย่างเช่นจอประสาทตามีปัญหาไหมต้อหินมีหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์มีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับตัวคนไข้ไหมคะที่ส่งผลต่อโอกาสสำเร็จในการผ่าตัด
ครับผมอยากจะเน้นว่ากลุ่มที่รับประทานยาอย่างเช่นยารักษาสิวพวกนี้เราก็จะเน้นดูเป็นพิเศษว่ามันจะต้องหยุดก่อนนะฮะการ ถอดคอนแทคเลนส์เนี่ยอาจจะต้องนานกว่าปกตินะครับคือที่บอกว่าถอด3วัน7วันเนี่ย
บางคนไม่ได้
ก็คือมาตรฐานเฉยๆนะฮะคนที่ใส่มานานมากๆ10ปี20ปี
ค่ะ
มันบางทีอาจจะต้องถอดนานกว่านั้นนะกว่ากระจกตาดำจะคืนรูปแล้วเข้ามาสู่ใน
ใช่
shape ที่เราถือว่าน่าจะให้ผลสำเร็จกับการหรือว่ามี Impact กับการรักษา
ใช่ค่ะบางคนหยุดมาไม่นานแล้วกระจกตาเราก็ทำไปเนาะหรือว่าก็หยุดมา3วันคลิปมันอาจจะโอเคซึ่งบางทีก็ดูโอเคไม่มีตาแห้งปรากฏเพิ่งมาคืนรูปทีหลังค่าสายตามันอาจจะกลับมานิดนึงอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ